แสงทองฟินแลนด์สุดปังครับ
จ้า
ล่าสุดนะครับผมแม่แพรวพราวแสงทองทุ่มทุนสร้างซื้อไมค์ตัวใหม่
ค่ะตัวละ 200,000 บาท
อ่า ป๊อด
ตัวละแสนนี่ยังว่าคักแล้วเด้พี่น้อง
ครับ
200,000สิบ่เหาะได้พุ่นติ
200,000ก็คือจะเสียงดีขึ้นแล้วก็ดูดเสียงดีขึ้นอะไรอย่างนี้เนาะอ่า
ค่ะเพราะว่าแฟนคลับก็แซวแหมแม่แพ้วก็ละว่าร้องแล้วเหาะได้พร้อมแพงหลายว่าซั่นค่ะก็เป็นโพสต์ของทิติวัฒน์วารูนนะคะก็เป็นโพสต์ของบอสบิ๊กเนาะ
อืม อื ม ครับ
ก็ได้โพสต์ว่าเมียคอยย่านบ่คักถอยไม่มาไว้ร้องเพลงบนเวทีโตละ200,000พะนะเป็นลม
อื ม <laughs>
ก็คือจากกระแสนี่คงสิมาแต่ว่าร้องสดแล้วบ่ม่วนหรือเปล่า
ครับผม
อันนี้ก็เป็นดราม่าตั้งแต่น้องเพลงเนาะพี่น้องก็เจอดราม่าหลากหลายแต่ก็บ่หวั่นไหวค่ะตอนนี้ก้าวมือมาแล้วก็ยังติดแฮชแท็กมาแรงอันดับหนึ่งอยู่ค่ะก็บ่แปลกที่ว่าเพลงนี้ค่ะถึงดราม่ายิ่งดัง
อืม ครับผม
ค่ะแล้วก็อย่างว่าเพลงต่อไปของโตเกียวมิวสิกนะคะก็ได้เป็นโจทย์นะคะของ พอบอสบิ๊กนะคะก็ส่งให้ทั้งอาจารย์นักแต่งเพลงนะคะอย่างอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์อาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ปวดหัวเลยโจทย์คือไม่ซ้ำใครแน่นอน
อืม
ปักหมุดไว้แล้วเด้
แมนบอ
แล้วก็ทางนี้ทางนั้นเพิ่นบอกว่า บอสบิ๊กเนี่ยพอบิ๊กเนี่ยเพิ่นบอกว่าเพลงเนี่ยสิเลือกคน
อืม
เฮาก็ยิ่งลุ้นเด้ว่าเพลงต่อไปเป็นของไผ
ครับ
ของค่ายโตเกียวนี่แหม
อืมใครจะเป็นคนร้องใช่ไหม
แม่น
ครับผมอ่ะก็ต้องมารอลุ้นกันต่อนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าจากเพลงแรกของค่ายโตเกียวมิวสิกก็ปังมากติดแฮชแท็กหนึ่งในมาแรงแฮชแท็กอันดับหนึ่งของเพลงเนี่ยมา
ค่ะ
9 วันติดแล้วแล้วยอดวิวทะยานขึ้นต่อเนื่องยังไม่หยุดเลยไม่มีอะไรจะมาฉุดความดังของเธอได้นะครับในตอนนี้เนาะ
9 วันติดแล้ว ค่ะ ยังไม่หยุดยังไม่หยุด ค่ะ ค่ะ
มารอดูกันต่อว่าเพลงต่อไปของค่ายโตเกียวมิวสิกเป็นเพลงที่2เนี่ยจะเป็นเพลงอะไรแล้วใครจะเป็นคนร้องเชื่อว่าก็จะต้องเป็นอีกหนึ่งบทเพลงที่ติดกระแสฮิตแน่น่อนระดับอาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์ที่กำลังแต่งเพลงที่กำลังมีกระแสเนี่ยได้มาแต่ง่ให้แล้วก็มาร่วมงานกับบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อีกอะบิ๊กกับบิ๊กมา
ค่ะ ใช ใช ที่ให้โจทย์ไปอ่ะ
บิ๊กกับบิ๊กเนี่ยมาเจอกันเนี่ยปังแน่นอนนะครับ
อาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ก็ยังบอกว่ายากมากครับพี่ท่อนประหารว่ายากมีทำนองประหารอีกไหมปืาด
อือฮึ อ ม ประหารเหนือประหารมาอีกแล้วใช่ไหม
ประหารเหนือประหารมาอีกแล้วค่ะ
และล่าสุดนะครับผมทางคุณแม่แพรวพราวแสงทองแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับก็ได้เลิกงามยามดีขึ้นเสาโทเสาเอกเสาโทนะครับผมของนาริตะคาเฟ่สาขาที่2
พี่น้อง ค่ะ ค่ะ
อยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับมือนี่ผัวข่อยคือรอเทลซาน้
อืม โอ ยมีโมเมนต์หยองผัวอีกเนาะแม่เนาะแต่ก็รอแท้เนาะรอสวย
<laughs> คาเฟ่สวยนะ รูปแบบคาเฟ่สวยมากนาริตะคาเฟ่ดูสิ
ค่ะ
อลังการ
อลังการงานสร้างนะคะ
เอออลังการจริง
แล้วก็สำหรับใครนะคะที่อยากได้ซาวเพลงเพื่อไป cover ทักมาด้วยครับเดี๋ยวส่งให้ขอบคุณครับค่ะก็เพลงนี้เป็นเพลงที่ไม่มีลิขสิทธิ์นะคะสำหรับเพลง
ๆอืม ครับ
หอยใจบั้งไฟแสนนะคะเหมือนกับเป็นการ เปิดปฐมฤกษ์ของค่ายเพลงแล้วก็เหมือนเป็นการโปรโมทเพลงไปด้วยโปรโมทค่ายไปด้วยเนาะ
อื ม
ก็ส่งผลให้เพลงเนี้ยค่ะก็คือยิ่งปัง
ครับ
นี่แหละอย่างที่บ่าวโจ้บอกติดแฮชแท็กมา9วันแล้วยังไม่มีทีท่าว่าจะลดเลยนะคะ
โอ้ ใช่ครับและยอดวิวนะครับทะยานขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับผมก็ทะยานขึ้นสู่4,500,000วิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ9วันเนาะโอ้โหถือว่า
ก็ยังมา ค่ะ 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 เอ๊ะแต่จะขอพูดก่อนว่า
ไม่ธรรมดาจริง
เขาที่มีดราม่าบอกว่าน้องเพลงอ่ะ ร้องเสียงสุดไม่เพราะเราไปฟังวันนี้น้องไลฟ์สดค่ะพี่น้อง
ๆอืม
น้องก็ไลฟ์สดอยู่ที่พักค่ะที่พักไอดินที่โรงแรมวันเนี้ย
ครับ อือฮึ
น้องร้องสดๆก็เพราะเดพี่น้องเพราะนะ
ใช่ไหม
เพราะนะแต่ว่ามือเปิดฤดูกาลเราเห็นจังหวะที่น้องเต้น
อืม
น้องอาจสิเต้นไปน้ำแล้วก็จอยกับแฟนคลับคือแฟนคลับก็ซอยร้องน้องก็สิหยุดให้แฟนคลับร้องจังซี่แหม่พี่น้องก็เลยกลายเป็นว่าน้อง
ครับ ครับ
enjoy น้องเต้นเสียงอาจจะเคลื่อนแต่ว่าอีหลีมื้อนี้ขนาดน้องนั่งไลฟ์สดถือกล่องอยู่จังซี่แหม่พี่น้อง
อืม ครับ
ร้องเพลง3 2 1ไปนะคะก็ยังเพราะเด้
อืมจริงๆน้องเป็นคนมีเนื้อเสียงดีอยู่แล้วฐานเสียงดีอยู่แล้วในวันที่เขาเอาคลิปมาลงเราก็มีโอกาสได้เห็นเหมือนกันที่เขามีดราม่าในบอกว่าน้องคือเขาคาดหวังในความที่ว่าเขาได้ดูน้องในเวอร์ชั่นที่เป็นมิวสิกวิดีโอเป็นเพลงที่ปล่อยออกมาในช่อง
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
YouTube อันนี้คือเสียงก็คือสมบูรณ์แบบมากแต่คุณไม่รู้หรอกว่าเบื้องหลังเขาถ่ายกว่าเขาจะได้มามันขนาดไหน
ค่ะ ใช่
แต่ทีนี้พอน้องมาขึ้นร้องจริงเอ๊ะทำไมเสียงไม่เหมือนกับ
แผ่นเสียงอ่ะ
ในแผ่นเสียง ในช่อง YouTube อะไรเงี้ยเราก็ต้องแยกแยะก่อนนะครับว่าน้องเพลงคือหนึ่งน้องยังใหม่
ค่ะ ค่ะ
ประสบการณ์ในเรื่องร้องเพลงบนเวทีน้องก็อาจยังตื่นเต้นอยู่และน้องก็ขึ้นเป็นวันแรกเลยของการขึ้นคอนเสิร์ตใช่
ค่ะ เปิดฤดูกาล ขึ้นหลายวันอยู่แต่ว่านี่เป็นวันเปิดฤดูกาลแล้วคนเยอะมาก
มันก็อาจ ใช่ มันก็อาจจะมามีความตื่นเต้นบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างนี้
ค่ะ ค่ะค่ะ
เราก็ให้โอกาสน้องได้พัฒนาก็ปรับปรุงต่อไปเพราะว่าน้องเป็นคนที่มีเนื้อเสียงน่ะดีอยู่แล้ว
ค่ะ ใช่
มารอฟังต่อไปดีกว่าอย่าเพิ่งไปติน้องเลยแต่หลายๆอืมอืมอืม
ติก็ติพองามติแค่ติชมติเพื่อก่อนเนาะบอโจ้เนาะ
แมนไม่ใช่ว่าตามติตามอะไรน้องขนาดนั้นเนาะเข้าใจอยู่ว่า
เออ ค่ะ
คุณก็อาจจะมีความหวังดีหรืออะไรเราติเพื่อก่อได้น้องทางแพรวพราวก็รับรู้ทางน้องรับรู้น้องจะไปปรับแล้วก็พัฒนาตัวเองเอง
ค่ะ นี่ ดราม่ามาจนถึงแม่แพรว
มารอฟังกันต่อไป
แม่แพรวมา cover เพลงน้องเพลงก็ยังไปติแม่แพรว
อือฮึ อืม
อ่ะเขาเป็นแม่ลูกกันพี่น้องเสียงกับคนละเวอร์ชันคนละสไตล์แม่แพรวเพิ่นเป็นเขาเรียกต้องบอกเลยว่าราชินีหมอลำซิ่ง
ครับ อือฮึ
อ่ะแล้วเพิ่นก็สิเสียงสูงแน่เพิ่นก็เป็นสไตล์ของเพิ่นแต่ว่าแฟนคลับ
ครับ
FC ที่ติดตามเพิ่นมาตลอดเพิ่นสิฮู้อยู่ว่าเออแพรวพราวเสียงนี้
อืม ครับ
ร้องเพลงแบบนี้ร้องเพลงเสียงนี้คือแล้วแต่จะบอกว่า ทั้งคู่อยู่ในสังกัดเดียวกัน
ครับ
แม่ป้อนเพลงให้ลูกแล้วเมื่อแม่ร้องเพลงลูกบ้างจะเป็นไรแล้วยอดวิวก็ไม่ได้ธรรมดานะสำหรับที่แม่แพรวไป
อือฮึ
cover ของน้องเพลงก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
ก็ติดมาแรงเหมือนกัน
ใช่ก็ไม่ธรรมดาคุณจะบอกว่าเขาไม่เพราะได้ไงในเมื่อเพลงมาแรงขนาดนี้
ครับ อือฮึ
อ่าเนาะ
จริงๆมันใช้มาตรฐานไหนวัดไม่ได้หรอกครับว่าใครร้องเพราะไม่เพราะอยู่ที่ว่า
ค่ะ
ใครเขาเรียกว่าคุณชอบสไตล์ไหนมากกว่า
แมนแมนแมน
แล้วเพลงเนี้ยเพลงฮอยใจบั้งไฟแสนเนี่ยทางผู้บริหารเองอาจารย์นักแต่งเพลงเองเนี่ยคือเขาเรียกว่า
เขาเล็งเห็นแล้วล่ะ
เขาแต่งมาเพื่อน้องเพลงพิมรดาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วเสียงของน้องเพลงพิมรดาก็อาจจะเข้ากับเพลงนี้
ค่ะ อ่ะ ค่ะ เข้ากับเพลงมากกว่า
มากกว่าเพราะฉะนั้นพอคนได้ฟังเวอร์ชั่นของน้องเพลงแล้วก็อาจจะจำเวอร์ชันนี้ว่าเป็นเวอร์ชันต้นฉบับพอใครเอามา
ค่ะ
cover หรือเป็นแม่แพรวพราวแสงทองเอามา cover เนี่ยคุณก็อาจจะมองเห็นว่าโอเคไม่เหมือนต้นฉบับมากเสียงอาจจะไม่เหมาะกับแพรวพราวบ้างอันนี้เข้าใจเพราะว่าแม่แพรวพราวก็คือแบบเป็นคนที่มีเสียงสูงเสียงเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วเสียงเป็นเอกลักษณ์ของหมอลำอยู่แล้วการที่จะมาร้องเพลงแบบของน้องเพลงก็เพราะในเวอร์ชั่นของแม่แพรวไม่ใช่ไม่เพราะใช่
อ่า เอ๊ะ อ่ะ ไม่แผ่วแต่ไม่ใช่เป็นเวอร์ชันเหมือนน้องเพลงมันคนละเวอร์ชันแล้วเอ๊ะหรือว่าเพลงต่อไปจะเป็นของแม่
ใช่ครับ ก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับผมเนาะ
ค่ะ ค่ะแต่ก็เห็นมีทางด้านแม่จินตลาภูลราบนะคะที่ได้ขอน้องเพลงนะคะเข้าไปร่วมผลงานสักหนึ่งผลงานเพลง
ส่วน อือหือ อ๋อ สักหนึ่งผลงานเพลงเนาะไป featuring กันอะไรอย่างนี้
featuring กันแม่น่ารักเนาะแม่น่ารักน้องเพลงดีใจมากทั้งดีใจทั้งแบบว่า
ใช่ครับ
ขอบคุณเลยนะน้องเพลงบอกเลยนะคะอันนี้ก็รอติดตามได้เลยเนาะ
ครับผม ก็ต้องมารอติดตามกันว่าเพลงต่อไปของทางโตเกียวมิวสิกจะเป็นเพลงของใครใครจะเป็นคนขับร้องนะครับแล้วก็ต้องมารอลุ้นผลงานนะครับผมที่กำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะครับนั่นก็คือของคุณพี่จินตลาพูนลาภนะครับจะมา
ค่ะ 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 ค่ะ
featuring กับน้องเพลงเนาะตอนนี้ก็
อืมค่ะ
คงได้คุยกันบ้างแล้วแหละอาจจะเป็นยังไงมารอฟังกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนฮะ
น่าจะเป็นเขาเรียกว่าเพลงมาแรงอีกแน่นอนนะคะเพราะจากปลายปากกาของอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ค่ะพี่น้องค่ะ
ครับผม สุดท้ายนี้นะครับก็ให้กำลังใจนะครับทางหมอลำแสงทองฟินแลนด์นะครับแล้วก็ผู้บริหารอย่างคุณแพรวพราวแสงทองแล้วก็คุณบิ๊กนะครับแล้วก็ให้กำลังใจศิลปินใหม่ด้วยน้องเพลงพิมรดานะครับก็ขอให้สู้ๆปังๆนะครับมีงานเต็มเข้ามาตลอดฤดูกาลเลยนะครับ
ค่ะ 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 สู้ๆค่ะ ค่ะ
ไปแสดงที่ไหนก็ขอให้แฟนคลับ FC เต็มหน้าเวทีทุกสนามนะครับแล้วขอให้โชคๆมันๆเนาะมาลัยเต็มคอกันทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราสองคนก็
ค่ะ แมนแมนค่ะ ค่ะ ขอลาไปก่อนค่ะไปพบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ